เรื่องครอบครัวนี่เพิ่นเป็นลูกสาวหล้า แล้วเพิ่นก็พอเรียนจบแล้วก็เฮ็ดงานอยู่แถวบ้านนั่นล่ะ เฮ็ดงานอยู่ซุมโลตัสซุมนี่นะ ก็เที่ยวเที่ยวเฮ็ด เที่ยวเฮ็ด ผัวก็ได้เป็นพนักงานอยู่โลตัสนำกันนั่นล่ะ ตอนแรกอะ ตอนเขาอยู่ในเมือง เขาก็คือมีได้กัน แล้วเขาก็มีลูก เขาเลยกลับมา มาหาแม่นี่ล่ะ มาบอกแม่ ก็เอาผู้เฒ่าผู้หยังนี่มาเว้าอยู่ แต่ว่าโตลูกสาวเพิ่นนี่ น้องเจ้าของเรื่องนี่ เขาจบปริญญาเด้ แต่ว่าเขาเฮ็ดงานโลตัสเนาะ งานมันหายากเนาะหมู่เจ้าเนาะ ข้อยบ่ได้เว้าว่างานโลตัสบ่ดีเด้อ ความหมายพี่น้องสิ แต่ว่าน้องผู้ชายน่ะจบ ม.6 ปรากฏว่าแม่เฒ่านี่ก็บ่มัก เพราะว่าอยากให้ลูกสาวนี่หนีจากลูกเขยไปเฮ็ดงานดีกว่านี้ ผู้ลูกเขยนี่ก็บ่ได้ว่าหยัง แม่เฒ่าบ่มักนี่ก็บ่เป็นหยัง ก็แนวเขาได้อยู่นำกันก็คือลูกมักเนาะ แม่บ่มักก็ซ่าง ก็เฮ็ดงานกับผู้เขานี่แหละ บัดนี้ลาวป่วย ลาวเป็นบ่แข็งแรง ลาวมอเตอร์ไซค์ลาวพาล้ม ลาวก็เลยแบบย่างเป็นกะเผลกกะเผลก เจ้าของกับผัวนี่ก็เลยเที่ยวเอาเด้บาดนี้ เที่ยวขี่มอเตอร์ไซค์ เพราะว่ามันก็บ่ไกล ประมาณ 42 43 โลนี่ล่ะ ขี่เที่ยวไปกลับทั้งผัวทั้งเมีย เที่ยวเบิ่งอั่นแม่เมียแม่เฒ่า แม่เมียน่ะเฮ็ดนำดีปานใด ลาวก็ซัง ลาวก็บ่ฮักเด้ ซังลูกเขย ว่าลูกเขยนี่ความรู้ก็น้อย แล้วก็จบ ม.6 ความรู้น้อย ลูกเจ้าของนี่จบปริญญา คืออยากให้ลูกเจ้าของนี่หนี พยายามยุแต่ลูกสาวเจ้าของนี่ให้หนีจากลูกเขย บ่ให้เขาอยู่นำกัน ต่อมาน้องก็ท้องบัดนี้ ท้องแล้วก็หลานนี่ลาวฮักอยู่เด้ แต่ว่าลาวซังพ่อมัน เขาเฮ็ดหยังน้อยๆนี่ผิดใจหลายหลาย บ่ถืกหลาย ซังหลาย บ่ถืกชะตา บางเทื่อนี่แม่เพิ่นนี่ก็เป็นตาซังว่าซั่น กินข้าวนี่ มันเหลือจั่งซี้ โตน้องว่าเดี๋ยวจ่งมาให้ผัวแบ่งไว้ หมู่เจ้าเชื่อบ่ว่า ว่าซั่น ยายแอเจ้าเชื่อบ่ว่า แม่ข้อยนี่ไปเทไปสาดให้ไก่เลย ไปสาดให้ไก่ ไปสาดให้ไก่ หรือว่าเอาเกลือหมา เกลือหมูเกลือหมาเลยแหม บ่ได้ไว้ลูกเขยกิน ข้อยก็ถามอยู่ว่าเป็นหยังเจ้าคือเฮ็ดจั่งซี้แม่ ลาวก็บอกว่ากูซังมัน กูบ่มักมัน แล้วก็ข้อยก็บ่รู้ว่าคือเขาดีนำลาวเด้ ยามมื้อเขาสิไปเฮ็ดงานจั่งซี้ เขาก็ถามว่าแม่ มื้อแลงเจ้าเอาหยังบ่ เลิกงานเจ้าเอาหยังบ่ สิซื้อมาฝาก ถ้าเป็นลูกเขยนี่ ซื้อหยังมาฝากลาวบ่กิน บ่กิน บ่เอา บ่มัก แต่ถ้าเป็นข้อยจั่งซี้ ลาวกิน หรือว่าเป็นลูกผู้อื่นเป็นคนอื่นมาให้กินแต่ว่าถ้าเป็นลูกเขยนี่ถือไปให้เลาบ่กินเลาแบบว่ารังเกียจปานนั้นแล้วจนว่าข้อยหรือตนผัวแม่ยายจนว่า แม่นี่ว่าโอ๊ยแถวบ้านที่คนรู้จักจนเขาว่า หมู่เจ้านี่เป็นคู่เวรคู่กรรมศัตรูคู่แค้นกันมาแต่ชาติปางใดบ่ คือมาเลาคือมาซังโตแท้ว่าซั้น ก็จนว่ามีมื้อหนึ่งอะล่ะ แม่ข้อยนี่ว่าซั้นเป็นลม ไปนาแล้วเป็นลม บัดนี้เขาเจ้าก็ขี่มอไซค์มาบอกมื้อนั้นเป็นวันหยุดพอดีว่าซั้น บัดนี้ ข้อยบ่อยู่ โตผัวน่ะอยู่น่ะข้อยบ่อยู่ข้อยไปหม้องอื่นก็ไปอิหยังเลาจำบ่ได้ว่าก็อยู่แต่ผัว เขาก็เลยมาบอกคือตอนนั้นมีรถกระบะเดะลูกเขยนี่ ก็เลยขี่รถกระบะไปสิไปเอาแม่เฒ่าไปโรงบาล พาไปโรงบาล ลูกเขยสิอุ้มขึ้นรถนี่แหมอุ้มขึ้นรถเอาไปหาหมอ จากขนาดว่าเลาสิเป็นสิตายเลาด่าลูกเขยแหมเลาว่าแบบว่าบ่ต้องมาแตะต้องตัวกูบัก หน้า ส้นเท้าไปจั่งซั้นล่ะด่าไปทั่วไปทีปคนอื่นก็จนว่ายอมป๊าดแบบมื้อนั้นล่ะผัวข้อยแบบว่า ไห้น้ำตาออก จนบัดนี้ ก็พาไปโรงบาลแล้วก็กลับมาผัวข้อยก็เลยมาเว้าว่าถ้าแม่เลาออกจากโรงบาลแล้ว ข้อยสิหนีไปอยู่หม้องอื่นเด้อ เฮาสิหนีไปอยู่หม้องอื่นเด้อเฮาบ่อยู่นี่แล้วแต่ว่าเฮาบ่ได้บอกให้โตว่าหนีจากแม่เฮาเด้อโตสิอยู่กับแม่โตเอ๊ยบ่หนีจากแม่โตโตสิอยู่กับแม่โตโตก็อยู่ไปแต่ว่า เฮาบ่อยู่แล้วว่าซั้นว่าเพราะว่าเฮาอยู่นี่เฮาก็ว่าเพิ่นบ่มีความสุข เฮาบ่อยากให้เพิ่นแบบว่า มีแต่ความทุกข์แหม เฮาอยากให้เพิ่นอยู่แบบสบายใจดีกว่านี้นี่ก็เป็นเรือนเพิ่น บัดนี้ พอผัวว่าจั่งซั้น โตน้องนี่ก็เลยไปบอกแม่ว่าสิย้ายหนีสิออก แม่นี่ก็แบบว่าสูนเดะบัดเลาก็แฮ่งแบบ หลังจากมื้อนั้นมาเดะเลาสูนเลาก็แบบว่าอาละวาดว่าซุสิไปก็ไปซุสิหอบไปไสซุก็ไปบ่ต้องมายุ่งนำกูไปเลยจั่งซี้นะ ก็ฮอดมื้อมาหมู่หนูก็ไปหาบ้านเช่าก็ไปเบิ่ง ไปบ้านเช่าก็เอาลูกไปนำ ไปเข้าโรงเรียนอยู่พู้นไปเบิ่งอยู่พู้นแล้วก็มื้อพวกหนูเก็บของน่ะผัวหนูน่ะก็ไปกราบ ไปกราบ คันภาษาบ้านเราก็ไปกราบตีนเลาล่ะไปบัดว่าซั้น เลาก็เหลียวเบิ่งหน้า เหลียวเบิ่งหน้าแล้วก็หันหน้าไปทางอื่นเลาก็ย่างหนี หนูก็เอ้าแม่ คันมีหยังก็โทรมาเด้อว่าซั้นไป บัดนี้พอพวกหนูก็ไป ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เขาโทรมาคือหนูโทรหาแม่อยู่เดะโทรหาเลาก็บ่รับบัดนี้ เลยซุมอั่นเพื่อนบ้านนี่ล่ะ เขาเจ้าก็แม่ป้าน่ะเขาเจ้าก็เลยโทรมาบอกว่าแม่มึงอะป่วยเข้าโรงบาลเด้อ หมู่กูเอาไปส่งโรงบาลไปให้น้ำเกลือแล้วแต่ว่าเพิ่นก็เอาขึ้นมาแล้วได้ขึ้นมาแล้ว เลาก็บอกว่าบ่ให้บอกสูเลาบอกว่า สิเป็นสิตายจั่งใด ก็อย่ามายุ่งอย่ามาเบิ่งเลาเพราะว่าเลาบ่เอาเลาว่า มึงอะเลือกผัว บ่ได้ฮักแม่ เลือกผัว แม่ป้าเลยว่า แม่ป้าก็เลยถามว่า เป็นหยังคือซังเขาแท้ คือซังเขาคักเขาแน่แท้ ลูกเขยเขาเฮ็ดหยังให้ ตามที่ว่า ป้านี่ก็คือพี่สาวแม่ ลาวว่า ตามที่กูอยู่กูก็ว่ามันดี มันเฮ็ดอิหยังมันก็เฮ็ดนำหมด แม่เฒ่าด่าแม่เฒ่าหยัง ก็บ่ว่านำจักคำ ก็บ่อิหยังให้ บ่มีเถียง บ่มีหยังแม่เฒ่า ลาวก็ว่าลาวบ่รู้คือกันว่าเป็นหยังลาวคือซังแท้ ซังลูกเขย ซังคักซังแน่ เขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้เด้ ลาวก็คิดบ่ออกว่าเป็นหยังลาวจั่งซัง แต่ว่าคันลาวเห็นหน้า ลาวสูนโลด ลาวมีแต่แบบว่า ไปไกลๆ อย่ามาเห็นหน้า อย่ามาใกล้จั่งซี้แหม เอ้า ผู้ใดเคยเป็นจั่งซี้บ่ ที่ว่าซังโดยบ่รู้สาเหตุ ซังแบบเห็นหน้าคนนี้นี่กูซัง บ่รู้ว่าเป็นหยังจั่งซังเขา ทั้งๆ ที่บ่รู้จักเขา ทั้งๆ ที่เขาดีกับเฮา หมู่เจ้าเคยเป็นบ่ ผู้ใดเป็นคอมเมนต์มาแหน่ อันนี้เพิ่นก็มาเว้าให้ฟังซื่อๆ เนาะ เอาจ้ะ ฝากช่อง ฝากกดไลค์ให้ข้อยแหน่ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้หน่อยจ้ะ เอา ขอบคุณค่ะ